ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to my channel ค่ะ ก็วันนี้เป็น Vlog out outside อีกแล้วเนาะ วันนี้แต๊กกำลังจะไปอาพอดีว่า เอส เอ แต๊กที่ Gold Coast ค่ะ เขาโทรมาเขาบอกว่าตอนนี้ตุ้มหูที่แต๊กสั่งน่ะได้แล้วก็คือวันนี้เดี๋ยวจะพา vlog ไปรับตุ้มหูนะคะ ที่ Gold Coast เนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อน เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนหนึ่งคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกัน เดี๋ยวจะพาไป Shopping ที่ Gold Coast นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยพาอ่าเพื่อนๆไปเที่ยวที่ Gold Coast เลย เพราะว่า Gold Coast น่ะช็อปค่อนข้างจะเยอะมาก จะมีทั้ง Prada แล้วก็จะมีอ่า Bottega แล้วก็จะมี Yves Saint คือเอาพูดง่ายๆว่า Gold Coast นะคะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะในส่วนของตัว Shopping ไอ้พวกแบรนด์ luxury พวกเนี้ยมันค่อนข้างจะมีครบกว่าที่บริสเบนเพราะเนื่องจากว่า Gold Coast เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีสนามบินบินตรงจากทุกๆที่เนี่ย อย่างสมมุติว่ามีจากสิงคโปร์มา Gold Coast มีจากอ่าจากซิดนีย์มา Gold Coast คือมันเอาพูดง่ายๆว่า Gold Coast คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ มันก็เลยค่อนข้างจะครบมาก ไม่มีอยู่ช็อปเดียวก็คือ Chanel Chanel จะมีแค่ที่ Brisbane ซี บี ดี เท่านั้นที่ Gold Coast ไม่มีเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้แต๊กจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Gold Coast กัน เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อน ชั่วโมงกว่า แล้ววันนี้คืออากาศคือแบบฝนฝนเพิ่งจะเริ่มปล่อยปลายนะ แล้วก็อากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นู่นมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น จับมือถือไม่ได้นะ พูดพูดไปบอกก่อนว่าที่นี่ค่ะ อ่า ห้ามเล่นมือถือในรถ ห้ามจับมือถือ แม้กระทั่งคนนั่งข้างก็ห้ามจับมือถือนะคะ เพราะว่าที่นี่กฎหมายค่อนข้างแรง ที่นี่ปรับ สองพัน ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ หรือประมาณสัก สี่หมื่น เกือบเกือบห้าหมื่นอะเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะ ค่ะ ตอนนี้แต่ก็มาอยู่ที่ศูนย์การค้า Pacific Fair นะคะ ที่ Gold Coast เนาะ ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็อันนี้จะเอามาให้ดูนะ เขามีแบรนด์ประมาณนี้ โซน Luxury จะอยู่อ่าโซน Luxury จะอยู่ตรงโน้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะเนี่ยค่ะ ก็จะมีอ่า Ferragamo เนาะ แล้วก็ Prada แล้วก็อ่าแล้วก็จะมี Louis Vuitton นะคะ มี Bentley ที่นี่จะมีแบรนด์ค่อนข้างครบนะคะ จะไม่มีอยู่แบรนด์เดียวก็คือจะไม่มีอ่าในส่วนของตัว Chanel เท่านั้นเนาะ ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวจะตั้งใจให้ดูนะคะ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้น นั่นคือ Hermes นะคะ อันนี้คือ Louis Vuitton อันนี้เป็น Prada นะคะ Tiffany and Co นู่น นั่นคือ Hermes ด้านนอกนะคะ ตรงนู้นจะเป็น เป็น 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 เหมือนคล้ายๆสวนน้ำ เนาะ ที่นี่จะมีครบมากนะคะ ก็จะมีอ่า Balenciaga แล้วก็จะมี Celine มี Chloé มีค่อนข้างจะครบมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี Bottega ส่วนใหญ่แบรนด์จะอยู่ใน David Jones นะคะ แต่ว่าอันนี้วันนี้เรามาเพื่อรับตุ้มหูจาก Hermes ดูช็อปนะคะ Hermes ที่ Gold Coast เนาะ ช็อปจะค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็สวยมากเหมือนกัน เราจะให้ดูคร่าวๆนะคะ นั่นก็จะมีนี่อันนี้เป็น display นะ ก็จะมีโบลิกมินิก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็ สีชมพูเลยนะ แล้วก็มีสเก็ต เนี่ยค่ะ เอามาให้ดูเนาะ ก็ตอนนี้แต๊กมาอยู่หน้า Hermes แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับตุ้มหูกัน ไปดูซิว่าตุ้มหูที่แต๊กสั่งไว้เป็นตุ้มหูอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในกัน เจอกันข้างในค่ะ
White with yellow gold.
Oh nice. Oh not I I love it. Not really. May I compare with with the the white color?
Of course. You want to compare it with this one, don't you?
Yes, correct. โอ้ยพี่ต่ายคะ มัน match กับ สี
Bit more neutral.
อ่า this one
That one?
I think so. It's my my
Yes.
Her her one is a panna cotta.
my my one.
It is, yes.
Panna cotta. Yes, I think so.
This one here is panna cotta as well.
Yes, I think that is the color is matching.
Perfect match.
Yep.
Mm.
Yep. I think yep, that is perfect match.
Okay. We also just received this back.
Which one?
Um, is a Malon something that you would like?
โอ้ยน่ารักอยู่นะ
May I have a look?
That will also match your panna cotta.
เออมันจะเหมาะกับ
โอ้น่ารักจังเลย
So I'll put it on
อุ้ยน่ารัก
เออน่ารัก น่า รักน่ารัก
this one here for you.
อืม
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอนไม่ได้นะคะ
ไงคะ
ใช่ค่ะมันใช่แต่
มันน่ารักจังเลยอ่ะ
แล้วมันเป็นขาวด้วย
ขาวทองกับอันนี้ How much for this one son?
On, let me have a look.
น่ารักจังเลย
It is seven hundred and fifteen.
มันก็ ก็น่ารักดีค่ะ
น่ารักดูเป็น plain
แต่จะใส่ทุกวัน อันนี้ก็ยังไม่ไม่ค่อยใส่
แต่อันนี้ดูเหมือนใส่ทุกวันนะ อันนี้คือต้องออกงานเลย ฟูดช็อปใช่ปะฟูด
ใช่ค่ะ
ช็อป
อันนี้เป็น table tableware นะคะ อันนี้ที่เซตนี้ที่ตักเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากได้มากๆ คืออันนี้นะคะ กับอันนี้ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไม่เอาดี คือตรงนี้ คืออันนี้แอบถ่ายนะ จริงๆเขาไม่ให้ถ่ายนะ
The dinner spoon is six hundred sixty-five as well.
The spoon six hundred
So same price as the fork, only the knife is the seven hundred and a little bit.
เพราะเรากำลังคิดว่าหรือไม่เราจะซื้อช้อนธรรมดา <laughs> แล้วแบบเราเอาจานแบบนี้ แล้วก็ช้อนธรรมดาก็คือจบ ไม่ต้องเอาช้อน
มันมีมันมีช้อนทองขายข้างนอกนะ
เพราะช้อนอันนี้ This is um twenty-four karat, right?
eighteen karat.
Or eighteen karat. Eight, last time you tell me uh
eighteen karat, everything's eighteen karat, but
eighteen karat.
I will double check
Yeah.
because usually eighteen karat is more stronger than twenty-four karat.
Okay.
With twenty-four karat, it can be too soft. That's why eighteen karat is
Ah, uh, more stronger.
I will double check that.
Okay. Yep, thank you. อันนี้นะคะ เนี่ยเรากำลังคิดว่าเราจะเอาไหม อันนี้ เจ็ดร้อย อันนี้หกร้อยห้าสิบ ซึ่งเราก็คิดว่า อืม เราควรไม่ซื้อช้อนส้อมไหม แล้วเราเอาแต่จานไปก่อน อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็น section กระเป๋านะ เราเอาดูให้ดูคร่าวๆ นางมี Lindy นะคะ Lindy ที่ออสเตรเลียก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ ก็ยากพอสมควรเหมือนกัน อันนี้เป็นโซนจิวเวลรี่นะคะ แล้วก็เป็น ready to wear อันนี้เป็นในโซนของตัว accessory ต่างๆ ซึ่งแตกสั่งไปแล้วเนาะ เมื่อกี้นางอยู่แต่เลยไม่เอามาให้ดูได้ดูนะคะ มันก็เป็นโซนน้ำหอม ตอนนี้เป็นโซนสครับนะคะ แล้วนี่เป็นถ้วยชาม ก็กำลังคิดอยู่ อันนี้เป็นเซตทั้งหมดนะคะ ก็เอามาให้ดูกันนะ ก็ได้ของเรียบร้อยนะคะ ที่มารับของเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกุชชี่ต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปได้อะไรที่กุชชี่หรือเปล่า ไปดูที่กุชชี่ค่ะ ยังติดใจอยู่ เทเบิลแวร์ เดี๋ยวฉันมาตามอีก ตอนนี้เรากำลังจะไปที่กุชชี่นะคะ จริงๆกุชชี่อยู่ติดกันนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกุชชี่กันว่าวันนี้กุชชี่เราจะมีอะไรให้เราเล่นหรือเปล่า ลองดูอีกทีหนึ่ง ดูสิ คือมาครั้งที่แล้วไม่ happy กับเซลล์ นางน่าจะไม่อยู่ วันนี้มีแต่เอเชีย แต่เราจะรอว่าเราจะเข้าไปมีอะไรเล่นหรือเปล่า อันนี้กุชชี่นะคะ ข้างนอกเขาจะเป็นแบบสวน outside แล้วก็มีแบบที่นั่งให้นั่งแบบ ที่นี่ค่อนข้างบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วเขาลงทุนนะนึกออกปะห้างสรรพสินค้า department store ที่นี่เขาค่อนข้างจะลงทุนมาก ข้างนอกก็จะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ แล้วก็จะเป็น เจ ดี แล้วก็จะมี Adidas ด้านบนตรงโน้น เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น Adidas เห็นไหม แล้วก็จะมี Fila ตอนนี้มืดแล้ว วันนี้วันที่แต๊กทำคลิปเป็นวันพฤหัสนะคะ เป็น เป็นวันพฤหัสเนาะ เพราะว่าถ้าจริงๆแล้ววันพฤหัสอะค่ะ ในโซนนอกเนี่ย เขาจะเปิดจนถึงสามทุ่ม แต่ช่วงนี้เป็นในช่วงของโควิดนะ เขาจะปิดหนึ่งทุ่มเนาะ ก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อนว่าที่ออสเตรเลียนะคะ ห้างน่ะเขาจะปิดประมาณสักวันธรรมดาจะปิดประมาณสักสองทุ่ม ทุ่มหรือสองทุ่มประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เป็น Friday night เนี่ยเขาจะปิดจนถึงสาม เปิดจนถึงสามทุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเราจะได้อะไรในกุชชี่หรือเปล่า แต่ขออนุญาตเข้าไปก่อนนะ วันนี้พอดีตาแห้งต้องใส่แว่นตลอด อันนี้ตักมาดูในส่วนของกระเป๋านะคะ น่ารักมาก เป็นสีขาว วันนี้ outfit today นะคะ ชอบรองเท้าคู่นี้มาก ใส่สบายมาก คือสิ้นคิดก็คือชุดนี้ รองเท้าคู่นี้ อันนี้คือชุดสิ้นคิด น่ารักมากค่ะ กระเป๋าสีขาว ดูดาวิกามาก ค่ะ ก็ตอนนี้เราช้อปปิ้งเรียบร้อย เดินงงๆในดง มารับตุ้มหูแต่ว่าเฮ้ย มีบูบวกพ่วงว่ะ มาทีไรที่เสียตังค์ทุกทีงงปะ งงมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ เจอกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อน ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณสัก เดี๋ยวก่อนนะคะ ชอบเก้าอี้มากเลยอะ เก้าอี้กุชชี่ ชอบจน ฉันชอบตัวโน้น ตัวโน้นที่เป็นลาย monogram Gucci จี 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 สวยมากเลยอะ ถ้าเขามีขายฉันจะซื้อไปไว้ที่บ้าน ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนเนาะค่ะ ก็ตอนนี้หลังจากกลับมาจากช้อปปิ้งเนาะ วันนี้เราก็ตะลอนทั้งวัน ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสองที่ออสเตรเลียเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ จริงๆซื้ออย่างอื่นมาด้วย ซื้อหลายอย่าง แต่ว่าพอดีอันเนี้ยมันไม่ใช่ของแต๊ก แต่ก็เลยขออนุญาตไม่เปิดให้ดูเนาะ เพราะว่าอันนี้เพื่อนฝากซื้อ ขออนุญาตไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะเป็นของเขาเนาะ ยังไม่ได้รับการอนุญาตก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่า เราเปิดแต่ของเราดีกว่าที่สิ่งที่เราไปรับมา หลายคนอาจจะเห็นจากคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ที่แต๊กไปรับมาก็คือเป็นตุ้มหูเนาะ Pop H นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแต๊กจะให้ดูนะ ซึ่งตอนแรกนะคะ ความรู้สึกน่ะ เราคิดว่ามันจะเป็นขาวแบบขาวโอโม่ ซึ่งแบบเป็นขาวแบบ ขาวแบบ เอ สี่ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วของจริงมันมาไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ มันเป็นขาวแบบ แต่แต๊กจะให้ดูนะ ซึ่งมันประจวบเหมาะกับว่าครั้งล่านี่ค่ะ มันเป็นขาวแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตนะคะ มันเป็นขาวเดียวกับที่แต๊กได้มากับกำไล มันเป็นขาวเดียวกันคือขาวพานาโคต้า ซึ่งออกขาวแบบขาวนวลๆ ขาวไข่ไก่ มันสีแคลร์ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งแต๊กก็เลยคิดว่า คือตั้งแต่ที่เขาเปิด เปิดนี้มา มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเข้ากับกำไลของเรา ซึ่งมันเข้าจริงๆ เนาะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ได้มา มันจะก็จะแบบประมาณนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้ เป็น Pop H ซึ่งแต่มีสีดำทอง แล้วก็ดำเงิน แล้วก็มีสีขาวทองเนาะ ก็อันนี้ก็เก็บ ซื้อเก็บ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า ซื้อเยอะ นี่ ผัวจะยึดบัตรเครดิตคืนแล้ว ก็เนี่ยค่ะ ก็เอามาให้ดู ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะ happy กับ vlog ที่แต๊กพาไป Shopping เนาะ ก็ยังไงอย่าลืมนะคะ แต่ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ให้แต๊กด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หลายๆคนมีพี่มีพี่หลายคนเหมือนกันแต๊กจำได้นะ ตั้งแต่ follow แต๊กตั้งแต่มี subscribe ประมาณ ห้าสิบ เนาะ เริ่มแต่ ห้าสิบ จนตอนนี้มันแบบมันเกินคาดแล้ว ก็คือแบบพันกว่าคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่ติดตามตั้งแต่แต๊กเริ่มต้นเลย แต๊กจำได้ทุกคนนะ แต๊กบอกเลยแต๊กจำได้ทุกคนนะคะ เป็นคนจำแม่น เป็นคนจำคนแม่นเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกัน ก็แต๊กสัญญาว่าจะพยายามทำคอนเทนต์ที่ทุกคนชอบเนาะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ แต่แต่ get แล้วว่าทุกคนชอบคอนเทนต์ประมาณเนี้ย เหอะแกะกล่องหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะพยายามนะคะ แต่จะพยายามสุดความสามารถเนาะ เพราะว่าแต่ก็แกะบ่อยไม่ได้อยู่ เพราะว่ามันแพงอยู่เนาะ นั่นแหละ ก็แต่จะพยายามเนาะ ก็เดี๋ยวแต่แจ้งราคาให้ทราบก่อน แต่ลืมแจ้งราคา ตัวราคาในส่วนของ Pop H อันเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญออสเตรเลียดอลลาร์นะคะ พอดีแต็กซื้อสองอันก็คือแต็กซื้อแต็กซื้อสองแต็กซื้อสองอันก็คือสั่งไว้กับเพื่อนอันนึง แล้วก็ของแต็กอันนึงก็คือสีขาวเหมือนกันเลย ก็คือซื้อสองอันเนาะ ก็เป็นสองอันค่ะ ห้าร้อยแปดสิบ ก็ประมาณหมื่นนิดๆค่ะ ประมาณหมื่นสัก หมื่น หมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้ ในส่วนของตัว ต่างหู นะคะ นะ ก็ยังไงแต๊กฝากรบกวนด้วยนะคะ ฝากกดใครที่เข้ามาดู เพิ่งเข้ามาดูแต๊กนะคะ แต๊กรบกวนฝากฝากกด subscribe ให้แต๊กนิดนึง เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แต๊กจะได้มีกำลังใจเนี่ยหาเงินมาแกะกล่องส้ม หรือว่าพาไปเที่ยว เนาะ ก็ถ้าหลายๆคนชอบพาไปเที่ยวบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะเป็น vlog หน้า แต๊กจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ มันก็จะมีสตรอเบอรี่ให้เก็บ เนาะ ที่ออสเตรเลีย เนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวแต๊กขออนุญาตไปก่อน วันนี้ขออนุญาตปิดคลิปแต่เท่านี้ เพราะเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ขับรถเหนื่อยมากเนาะ ก็ยังไงขออนุญาตไปก่อนนะคะ Thank you for watching my channel ค่ะ Love you guys. Bye. Bye bye ค่ะ Good night.